ประเด็นที่จะพูดวันนี้เนี่ยนะครับไอเรื่อง cheat day จำเป็นไหมเนี่ยผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับหลายหลายคน get แล้วแต่จะมาเพิ่มให้ตรงนี้ก็คือเอ่อ หลายๆครั้งอ่ะเราชอบได้รับข้อมูลว่าการทำ cheat day เนี่ย มันคือการที่เราไปทำเพื่อที่จะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญเคยได้ยินปะ เคยได้ยินเรื่องนี้ป่ะว่าการที่คุณคุมอาหารหรือว่า diet ต่อเนื่องเป็นเวลานานเนี่ยมันทำให้ระบบเผาผลาญมันพังหรือมันเป็น metabolic adaptation ระบบเผาผลาญมันปรับตัวการทำ cheat day เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นกลับมาเป็นปกติเคยได้ยินปะ อ่ะเคยอ่ะแสดงว่ามีคนเคยได้ยินมาเหมือนกันโอเคนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ แล้ว มันเป็นแบบนั้นจริงเปล่าวะดังนั้น วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมา แถลงไข ว่าผมลองให้ผมผมให้ทุกทุกคนเดาดูอ่ะ ทุกทุกคนลอง ใช้ความคิดเห็นตัวเองดูครับแล้วก็ตอบผมหน่อยว่า cheat day เนี่ยมันจะมากระตุ้นระบบเผาผลาญของคุณให้กลับมาเป็นปกติได้ จริงหรือไม่จริงคำตอบพิมพ์มาครับว่า จริงหรือกระตุ้นได้จริงหรือไม่จริงอาจจะเขียนเหตุผลมาก็ได้ครับว่าจริงเพราะอะไรหรือไม่จริงเพราะอะไรครับจะได้รู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับจริงมั้งอ่ามีจริงมั้งหนึ่งคนนะครับคุณเอบอกไม่จริงครับ อ่าอีกคนบอกจริงครับ อ่ะ ผมเก็บไว้ให้คิดแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อืมนะครับ โอเคเรา pause เรื่อง cheat day ไว้ก่อนนะครับแล้วจำไอเดีย cheat day ไว้เนาะว่ามันมันคือการที่เรา diet มาเป็นเวลานานระบบเผาผลาญปรับตัวเนาะแล้วเรา cheat day หนึ่งวันนะครับหรืออาจจะสองวันนะครับมันทำให้ระบบเผาผลาญเรากลับมาเป็นปกติก็คือทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับเราอาจจะ diet หนักมาหกวันแล้วมา cheat day วันอาทิตย์หรือ diet หนักมาถึงวันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ cheat day หรืออะไรก็แล้วส่วนใหญ่ cheat day วันเดียวใช่ไหมอ่ะนะครับก็คือวันอาทิตย์ cheat day อ่ะสมมติครับ ไอเดียคือ diet มาหกวันแล้วก็ cheat day วันหนึ่งนะครับ ทีนี้ เอ่อมันมีรูปแบบ diet อยู่ diet หนึ่งครับ เอ่อใช้คำว่าเทคนิคดีกว่าครับอ่ะนะครับ มีใครเคยได้ยินคำว่า diet break ไหมครับ diet break เนี่ยนะครับมันเป็นอ่ะมีใครเคยได้ยินไหมพิมพ์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมต่อเลยนะครับก็พิมพ์มานะครับว่าเคยได้ยินไม่ได้ไม่เคยได้ยินครับ diet break เนี่ยมันเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับในการเอ่อ diet ในการคุมอาหารนั่นแหละครับเพื่อลด diet ในที่นี้เราพูดถึงการลดน้ำหนักเนาะอ่ะนะครับซึ่ง diet break เนี่ยนะครับมันคือการที่เราคุมอาหารต่อเนื่องมาเป็นระยะหนึ่ง นะครับ มาระยะหนึ่งแล้วก็ เวลาเราคุมอาหาร diet เนี่ยเราทำ calorie deficit ใช่ปะ ดังนั้นเราทำ calorie deficit ต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนะครับแล้ว พอจบระยะหนึ่งแล้วนะครับเราจะกลับไปกิน maintenance ไอเดียมันคล้ายๆกับ cheat day ไหมอ่า ทีนี้ไอเดียมันคล้ายๆกับ cheat day ไหม ดังนั้นทีนี้อ่าเราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้น ซึ่ง diet break ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นงานวิจัยของเอ่อ Matador นะครับ Matador Study นะครับ เป็นงานวิจัยเรื่อง diet break นะครับ ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเขาทำ รูปแบบ diet แบบนี้เอ่องานเนี้ยมันจะมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่ทำ diet break ครับเขาก็จะ diet ต่อเนื่อง ระยะเวลาที่เขาใช้ก็คือ สิบหก สัปดาห์ ก็คือ diet ต่อเนื่องเลย สิบหก สัปดาห์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ทำ diet break เนี่ยเขาใช้ระยะเวลา สามสิบ สัปดาห์ในการ diet เพราะว่าเขามีช่วงเบรกมาคั่นนึกออกปะ ดังนั้นระยะเวลาในการ diet มันจะมากขึ้น เพราะมันมีช่วงเบรกมาคั่น อ่ะนะครับ ซึ่งเขาจะ deficit สอง สองสัปดาห์ แล้วก็ diet break สองสัปดาห์ อ่ะนะครับ ดังนั้นมันดูคล้ายๆกับการทำเอ่ออะไรนะ cheat day ไหมก็คือเรา diet แล้วเราก็หยุด diet อ่ามันคล้ายๆนะ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ย กลุ่มที่ทำ diet break เนี่ย ได้ผลดีกว่ากลุ่มที่ ไม่ทำก็คือกลุ่มที่ diet ต่อเนื่อง เออสาเหตุอาจจะมาจากระบบเผาผลาญที่มันถูกกระตุ้นกลับขึ้นมา แต่ผมจะชี้ให้เห็นตรงนี้ครับว่า หลายๆคนพอฟังถึงตรงนี้จะรู้สึกว่า อ๋อ แสดงว่าการกระตุ้นระบบเผาผลาญเนี่ย มันทำให้เราลดไขมันได้ดีขึ้น เพราะว่าระบบเผาผลาญเราไม่เจ๊ง แต่สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นคือ งานทดลองของมาทาดอร์ตรงนี้นะครับ เขา diet สองสัปดาห์ แล้วเขาก็เบรกสองสัปดาห์ แปลว่าระยะเวลาที่เบรกเนี่ย เท่ากับระยะเวลาที่ diet นะครับ แล้วคุณลองย้อนกลับไปดูครับว่าการทำ cheat day เนี่ย ระยะเวลามันเท่ากับวันที่คุณทำ diet หรือเปล่า คำตอบคือไม่เท่า ไอ้เหี้ยมึงคุมอาหารมาหกวัน แล้วมึงมากินเกินวันหนึ่งแล้วคิดว่าการกินเกินวันหนึ่งเนี่ย มันจะมา หรือฟื้นระบบเผาผลาญของคุณที่ทำพังมาหกวัน คุณคิดว่ามัน make sense ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราเอากลับมาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณ diet มาหกวัน แล้วคุณจะฟื้นระบบเผาผลาญของคุณ ระบบเผาผลาญคุณมันพังลงมาทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยหกวันเนี่ยปรับตัวลงมาหกวันเนี่ย การที่มันจะปรับตัวกลับไปเป็นปกติ ก็ต้องใช้เวลาเท่ากันถูกไหมครับ มันไม่มีทางครับที่คุณจะใช้วันเดียวในการรื้อฟื้นระบบเผาผลาญของคุณ จากที่คุณทำมันลดลงมาหกวัน make sense ป่ะ อืม make sense ไหมครับ make sense คือสมเหตุสมผลไหม อ่ะ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย อ่ะ ต่อมาเนี่ยครับ มันก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับ diet break นี้ออกมาอีกนะครับ ซึ่งมันเป็นงานวิจัยของ University of South Florida รูปแบบการ diet ของเขาเนี่ยนะครับ จะต่างกับของ Matador ก็คือเขาจะ diet สองสัปดาห์แล้วเบรกหนึ่งสัปดาห์ อ่ะ แปลว่ามันต่างกันเมื่อกี้ diet สองสัปดาห์เบรกสองสัปดาห์เนาะ อันนี้ diet สองสัปดาห์เบรกหนึ่งสัปดาห์ ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ต่างกับกลุ่มที่ไม่ diet break เพราะฉะนั้นงานวิจัยอันที่สองอันเนี้ยก็คือของ South Florida เนี่ยมันมาหักล้างกับของ Matador มันไม่ได้หักล้างหรอกแต่คือมันมันมันมีความขัดแย้งหรือมี conclusion ก็คือมันมีความต่างของผลลัพธ์อยู่ เพราะว่างานที่สองเนี่ยครับซึ่งมันมันใหม่กว่าเนาะมันบอกว่าการ diet break มันไม่ได้ช่วยให้ diet ได้ดีกว่าอ่ะแต่วิธีการของการ diet break เนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราไม่สามารถเทียบกันตรงๆได้เข้าใจใช่ปะแต่ทีนี้เราลองเอากลับมาเทียบกับ <laughs> ไอเอ่อ cheat day ของทุกๆคนที่ชอบกันอะนะครับ เราเอากลับมาเทียบกับ cheat day ว่า ถ้าเราลองดูสัดส่วนของ diet กับของเบรกเนี่ยสองต่อหนึ่งก็คือ diet สองสัปดาห์เบรกหนึ่งสัปดาห์ ผลลัพธ์มันออกมาคือไม่แตกต่าง ถูกปะนั่นแปลว่าการที่ diet ไปสองสัปดาห์แล้วเบรกแค่สัปดาห์เดียวก็คือเราเบรกน้อยกว่าที่ diet เนี่ยที่มันต่างจากงานนี้งานที่แล้วอะ diet สองสัปดาห์แล้วเบรกแค่สัปดาห์เดียวคือน้อยกว่าที่ diet อะมันไม่กระตุ้น คือคือสงสัยได้ว่ามันไม่กระตุ้น ระบบเผาผลาญให้กลับมาเป็นปกติได้นึกออกไหมอ่ะทีนี้หลังจากเราพูดอันนี้ไปแล้วนะครับ มันมีอีกงานหนึ่งก็คืองานของเอ่อ IceCap อ่ะ ไอ ซี อี ซี เอ พี ของ IceCap Study นะครับ ผลลัพธ์คือไม่ต่างกัน แต่เรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการของเขาคือเป็นสัดส่วนสามต่อหนึ่งคือ diet สามสัปดาห์แล้วเบรกแค่สัปดาห์เดียว อันนี้หนักกว่าอันที่แล้วอีกนะ เพราะว่าสัดส่วน diet เยอะกว่าสัดส่วนที่เบรกเยอะเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันยิ่งคล้ายกับการทำ cheat day เข้าไปอีกถูกป่ะ เพราะ cheat day คุณ diet หกวันแล้วเบรกวันหนึ่งถูกป่ะ อันนี้คือ diet สามสัปดาห์แล้วเบรกสัปสัปดาห์หนึ่งถูกป่ะ แล้วผลลัพธ์คือไม่ต่าง ดังนั้นเราสามารถที่จะ เออแทบที่จะพูดเหมารวมได้แล้วไหม ว่าการทำ cheat day อะจากงานวิจัยสองอันเนี้ยที่มันชี้วัดว่าการทำ diet break เนี่ยโดยที่สัดส่วนของวันที่ diet กับสัดส่วนของที่เบรกเนี่ยที่เบรกมันน้อยกว่า มันไม่ได้เท่ากันอ่ะหรือมันไม่ได้มากกว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กระตุ้นเหมือนที่หลายๆคนพูด ลองเอากลับไปคิดดูครับนะครับ แล้วทีนี้ในทางกลับกันเราขอตอกฝาโลงอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปที่งานของมาทาดอนะครับ งานของมาทาดอเนี่ย หลายๆคนจะคิดว่า อ๋อ เราทำ calorie deficit หกวัน แล้วเราก็ cheat day วันหนึ่งถูกไหมครับ แต่ หก วันที่คุณทำ calorie deficit อะครับ คุณทำ deficit เยอะแค่ไหนนึกออกไหมซึ่งปกติเราก็จะแนะนำกันแค่อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ calorie maintenance ถูกป่ะ แต่งานของมาทาดอเนี่ยนะครับเขาทำ calorie deficit สองสัปดาห์ต่อเนื่องแล้วเบรกหนึ่งสองสัปดาห์เนี่ย โดยที่สัปดาห์ที่ deficit เนี่ยเขาลบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์คือหายไปหนึ่งในสาม คือเคยกินเท่าไหร่หายไปหนึ่งในสามครับ ดังนั้นมันเป็น diet ที่ค่อนข้างจะโหดมากนะครับ ดังนั้นมันถึงได้ผลไงครับนึกออกไหมครับ เพราะถ้าเกิดคุณมา diet กระจอกกระแจ๊กกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกแล้ววันสุดท้ายคุณก็ไปกินชิบหายเนี่ยนะครับ โอกาสที่คุณจะติดลบเนี่ยแม่งเป็นไปได้ยากมากครับ นึกภาพออกไหมครับดังนั้นลองลองเอากลับไปคิดดูก็ได้ครับ อันนี้ผมเอามานำเสนอดูนะครับ ก็งานวิจัยแรกที่เราพูดถึงนะครับของ Matador Study นะครับ อันที่สองก็คือของ University of South Florida นะครับ แล้วก็งานที่สามของ IceCap นะครับ ก็ไม่รู้จะไปหากันได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ก็ถ้าใครไม่ทราบงานวิจัยเหล่านี้มันบางทีมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ดังนั้นมันไม่สามารถจะเอาแบบอยู่ดีๆเอามาแปะหลาบอกเฮ้ยพี่มึงเอามาโชว์ดิมันอาจจะแบบติดลิขสิทธิ์นะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็พยายามหาดูแล้วกันนะครับ ถ้าแบบใครอยากบอกว่าเฮ้ยมึงเอา reference มาดิอ่ะก็ลองไปหาดูนะครับ เราก็ให้ชื่องานวิจัยไปแล้วนะครับ ส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้ม deficit วันหนึ่งสามร้อยแคลถึงไม่ถึงไม่รู้ แต่ cheat day ทีพังพินาศอ่ะอันนี้คือไอเดียที่ผมพูดเป็นประจำนะครับ ก็คือ คุณตัดแคลอรี่หกวันน่ะ ตัดมาได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่วันที่ cheat day คุณกินเกินไปวันเดียวอ่ะ ทั้งสัปดาห์คุณชิบหาย นั่นแปลว่าทั้งสัปดาห์ที่คุณทำมาแม่งไม่มีความหมาย แล้วคุณต้องการให้คุณพยายามมาทั้งสัปดาห์แล้วมันมาพังวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันมันคุ้มป่ะ อันนี้อันนี้ต้องย้ำอีกครั้งอันต้องย้ำนิดนึงนะครับ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของเอ่อสมดุลพลังงาน แล้วก็ในแง่ของตรรกะต่างๆเนาะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสภาพจิตใจ ซึ่ง cheat day มันอาจจะช่วยสภาพจิตใจคุณได้ อ่านั้น cheat day มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ มันอาจจะช่วยสภาพจิตใจของคุณได้ ซึ่งผมก็หักล้างด้วยเหตุผลว่าการที่จะเยียวยาสภาพจิตใจคุณจากการกินของอร่อยหรืออะไรแบบนี้ มันสามารถทำได้จากการที่คุณวางแผนการกินของคุณให้ดี โดยที่เอาของที่คุณต้องการจะกินใส่เข้าไปในแผน แล้วก็ไปติดลบแคลอรี่ส่วนอื่นเอา ซึ่งมันทำได้ใช่ปะนึกออกปะดังนั้นอ่ะข้อดีของการทำ cheat day จะช่วยฮิวใจคุณแต่ฮิวใจมันไปพัง diet ทั้งสัปดาห์หรือเปล่าคุณก็ไปไปจัดการเอากันเอาเองนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครชอบก็ไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นก็ไปกดติดตามได้นะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ วันนี้เท่านี้ดีกว่านะครับ